สวัสดีครับ พบกับช่อง Minimal Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมารีวิววิธีตั้งค่าของนาฬิกา VENU นะครับ ว่าสิ่งที่เราควรตั้งค่าเนี่ยมีอะไรบ้างสำหรับนาฬิกาเรือนนี้ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกด Subscribe ช่องก่อนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มแรกนะครับ ก็จะมีในส่วนของเมื่อเพื่อนๆได้เครื่องมานะครับ ก็จะมีการเข้าไปตั้งค่าในส่วนของกิจกรรมวิ่งครับ สมมุติเราเข้าไปในกิจกรรมวิ่งนะครับ เราจะต้องเข้าไปตั้งค่าดูครับว่า จี พี เอส ของกิจกรรมวิ่งหรือกิจกรรมต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างที่ยังไม่ได้ตั้งค่า จี พี เอส ให้แม่นยำนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูเริ่มแรกกันนะครับ ว่าต้องเข้าไปตั้งไง เริ่มแรกนะครับ กดที่ตัวปุ่มขวาบนนะครับ เพื่อเข้ากิจกรรม แล้วก็กดที่กิจกรรมตัวใดตัวหนึ่งครับที่เราต้องการ อย่างเช่นผมกดวิ่งนะครับ แล้วก็กดตัวปัดขึ้นครับ แล้วก็ไปที่ตั้งค่านะครับ ตัวนี้ก็จะมีให้เลือกต่างๆนะครับ เราเข้าไปดูที่หมวดตัว จี พี เอส ครับ ถ้าของเพื่อนๆเป็นคำว่า จี พี เอส เท่านั้นเนี่ยให้ให้เปลี่ยนเป็น จี พี เอส ตัวล่างสุดนะครับ ตัวนี้จะแม่นยำที่สุด แต่ในที่นี้คือจะกินแบตค่อนข้างเยอะพอสมควร หรือว่าจะเลือกเป็นอีกตัวก็ได้ครับ ตัว จี พี เอส ตัวกลางนะครับ ตัว โกนัส ก็เลือกได้ครับ แม่นยำเท่าๆกันทั้งคู่ แต่ในตัวแรกอะครับ มันจะเป็น จี พี เอส ที่ค่อนข้างแบบเป็นตัวปกติ จะไม่ค่อยแม่นยำมากเท่าไหร่นะครับ ครับ ตั้งค่าถัดไปนะครับ จะเป็นการตั้งค่าตัวจอแสดงผลนะครับ ให้มีการพลิกข้อมือแล้วก็มีการเปิดขึ้นของจอแบบนี้นะครับ ก็เริ่มแรกนะครับ เข้าไปที่ปุ่มซ้ายล่างครับ กดค้างไว้ มันจะเข้าไปสู่ตัวเมนูต่างๆนะครับ ให้เราเลือกไปที่รูปเฟือง แล้วเราก็ไปที่ตัวคำว่าด้านล่างนะครับ ระบบ ถ้าของใครเป็นเมนูภาษาอังกฤษจะเป็นคำว่า System นะครับ แล้วก็เลือกเข้าไปครับ ก็จะมีเรื่องภาษาเวลาวันที่การแสดง จะเป็นในส่วนของการแสดงนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษตัวนี้ในเมนูจะเขียนว่า Display นะครับ ก็กดเข้าไปเลยครับที่การแสดง แล้วต่อมาเรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีเรื่องความสว่าง ถ้าเราเข้าไปก็จะเป็นเรื่องความสว่างจอ ว่าจะให้ค่าความสว่างจอเท่าไหร่นะครับ แล้วต่อมาครับก็จะเป็นการพักหน้าจอ จะมีสั้นกลางนานนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะให้แบบไหน การพักหน้าจอคือจะเป็นจอดำมืดสนิทนะครับ ก็เลือกตั้งค่าได้เลย พลิกข้อมืออันนี้ครับจะอยู่ที่อันนี้ เป็นโหมดเปิดตลอดเวลาหรือว่าระหว่างกิจกรรมหรืออะไรเงี้ยครับ ให้เราเข้าไปเลือกคำว่าเปิดตลอดเปิดตลอดเนี่ยจะเป็น อ่า คล้ายๆเหมือนเวลาเราพลิกมันก็จะเปิดทุกครั้งที่ที่เราพลิกอะครับ แล้วก็ต่อมาครับ มาดูในส่วนของตัวระหว่างกิจกรรมพักหน้าจอนะครับ ก็มีจะพักหน้าจอหรือว่าไม่พักนะครับ ตรงนี้เราก็เลือกเปิดตลอดเวลาครับ เพื่อจะได้ เวลาที่เราวิ่งวิ่งไปเราอาจจะได้ดูตลอดเวลาจอไม่มืดไป แต่ก็จะกินแบตนะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเหมือนกันว่าจะเลือกใช้แบบไหน ต่อมาเราจะเป็นการตั้งค่าของตัวหน้าจอแสดงผลในกิจกรรมวิ่งนะครับ ว่าให้มี layout ยังไงบ้าง เริ่มแรกให้เราไปที่กิจกรรมวิ่งครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นครับ ปัดขึ้น แล้วก็ไปที่คำว่าตั้งค่าครับเหมือนเดิม ไปที่คำว่าตั้งค่านะครับ แล้วก็ดูคำว่าหน้าจอครับ แล้วก็จะมีบอกครับว่าเราจะเอาหน้าจอของแบบไหน ให้เปิดขึ้นมาบ้าง มีหน้าจอที่หนึ่ง มีสี่ช่อง อย่างนี้ครับ เราก็สามารถแก้ไขได้ครับว่าเราจะเอาช่องไหนอะไรยังไงบ้าง ผมเอาสี่ช่องแบบนี้นะครับ แล้วก็แก้ไขช่องได้ครับว่าจะให้ช่องไหนๆเป็นตั้งค่าอะไร อย่างเช่นผมยกตัวอย่างตัวช่องขวามือนะครับ ผมอยากให้เปลี่ยนเป็นตัวความเร็ว เราสามารถแตะได้เลยนะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปแล้ว แล้วเรากดตกลงครับ ต่อมาก็จะเป็นหน้าจอที่สอง หน้าจอที่สามอันนี้ครับ เราสามารถเปิดได้ว่าเราอยากให้หน้าจอที่สามเนี่ยเป็นข้อมูลตัวไหน เราก็เข้าไปตั้งค่าได้เลยครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าหน้าจอนะครับ อันนี้เป็นมาตราโซน เอช อาร์ นะครับ อ่าเป็น อันนี้เป็นมาตรวัดโซน เอช อาร์ นะครับ เราก็เข้าไปดูได้ครับ เวลาเรากดเริ่มไปก็จะเป็นหน้าอย่างนี้ครับ ที่เราตั้งเวลาก็จะเปลี่ยนไปแล้ว เราก็เลือกดู อันนี้จะเป็นตัวมาตรวัด เอช อาร์ นะครับ เราก็สามารถดูได้ว่าหัวใจเราอยู่โซนไหนของของหน้าจอ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัว Venu นะครับ ที่จะเป็นการตั้งค่า เพราะว่าตัวพวก Forerunner หรือว่า Fenix เนี่ยหน้าตาก็จะไม่เหมือนตัว Venu ต่อมานะครับ เราจะมาดูเรื่องการวัดการแจ้งเตือนหัวใจเวลาที่หัวใจเราเต้นสูงๆนะครับ ว่าในการตัวนี้มีวิธีที่สามารถตั้งค่าได้ว่าจะให้แจ้งเตือนเมื่อหัวใจเราเต้นผิดปกตินะครับก็เดี๋ยวเริ่มแรกก็เข้าไปที่ปุ่มขวาล่างนะครับ ไปที่ตั้งค่า แล้วก็ไปที่คำว่าอัตราเต้นหัวใจจากข้อมือนะครับ กดเข้าไปเลยแป๊บนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือนอัตราการเต้นของหัวใจปกติ เดี๋ยวเราเข้าไปดูครับ อันนี้ก็คือเราจะเปิดหรือเปล่า สมมุติผมเปิดที่เตือนสูงกว่าหนึ่งร้อยกับเตือนต่ำกว่าสี่สิบนะครับ เวลาที่หัวใจเราเต้นผิดปกติเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนออกมา อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวอัตราการเต้นหัวใจนะครับ ให้มีการแจ้งเตือน ก็เพื่อนๆท่านไหนมีข้อสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ทักเข้ามาพูดคุยทาง Channel ได้นะครับ ด้านล่าง แล้วก็เดี๋ยวส่วนในคลิปถัดไปเดี๋ยวถ้ามีอะไรนำเสนอดีๆ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีกทีนะครับ ขอบคุณมากครับ